สวัสดีค่ะ เชิญเลย วันนี้จะพามาชมไมโครกรีนนะคะ มีอยู่นิดเดียวค่ะ ไม่เยอะ อันนี้เพิ่งทำเนี่ยค่ะ ผักไมโครกรีนของแม่เอ๋เอง แล้วก็มีผักบุ้งด้วยเสริมมานิดหน่อยมีอยู่2ถาดนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ทานตะวัน ทานตะวันนี่ต้องตัดเย็นนี้แล้วอะค่ะ แล้วก็
เอาว่ามันตายหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวดูแค่นั้นก่อนนะคะ ตอนนี้โรงผักก็เริ่มจะเข้ารูปเข้าร่างแล้ว
ยังไม่เริ่มเลย
แล้วก็ทีนี้เนี่ยค่ะ ผักไมโครกรีนนะคะ อันนี้เป็น red mustard คือตอนนี้แม่เอ๋ก็จะพยายามทำให้เป็น
อะไรก็ได้
กล่องเล็กๆ กล่องเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่า เผื่อว่าลูกค้าอยากจะลองหลายๆตัว เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะสวยงามแต่ว่า ก็จำไม่ได้ว่า <laughs> แม่ค้าลืมว่ามันชื่อผักอะไรอะค่ะ แล้วลำต้นมันจะเป็นสีม่วงอะค่ะ เนี่ยค่ะ สามารถตัดทานได้แล้วนะคะ แต่เรื่องราคาก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ค้ายังไม่ได้คิดต้นทุนเลย แล้วก็อันนี้นะคะ
อัญญาทำนกยูง
อันนี้ผักโขมแดง
อัญญาทำนกยูงสวยจัง
อันนี้จะสวยมาก จะใช้สำหรับตกแต่งจานนะคะ ขึ้นเหลา อันนี้ขึ้นภัตตาคารอาหาร โอ้โห
อัญญา
เวอร์วัง สมมุติว่าถ้าเราไป decorate จานก็จะ
อัญญา
ทำให้อาหารเราดูแพงขึ้นมาหน่อย นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอาอันที่สวยๆให้ดูละกัน อันนี้ค่ะ ก็จะเป็น คาบิช ก็จะเป็นต้นก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เหมือนกันใบก็จะออกม่วงๆ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ผักพวกนี้เขาจะเล่นสี สีสันจะสวยงาม แล้วก็กินก็อร่อย เราไปโรยสลัด อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีขนาดไซส์เล็ก แล้วก็ขนาดไซส์ใหญ่นะคะ อย่างนี้ค่ะ อุ้ย แล้วก็อันนี้ก็ผักโขม อันนี้ก็ ลองหลายๆรูปแบบอะค่ะ รูปร่างหน้าตา เห็นไหมคะ สวยอะ แม่ค้าก็ชอบเนาะของแบบนี้ มันสวยด้วย แล้วก็กินอร่อย อันนี้ก็สวยมากค่ะ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่ เนี่ยค่ะ สำหรับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็สำหรับคนที่ มีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ นะคะสำหรับ มันต้อง หลายๆอย่างอะเนาะ รักษาสุขภาพคนที่เจ็บป่วยแล้วก็ ลดน้ำหนัก เนี่ยค่ะผักพวกนี้เลยค่ะแนะนำเลยนะคะอร่อย ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยกินแล้วก็ สุขภาพดีกันทั่วทั่ว แล้วก็มีตัวนี้รู้สึกว่าโดนไก่ลงอะค่ะไก่จิก อันนี้จะไม่ได้ว่าผักอะไรมันโตช้าอันนี้แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะแยกใส่กระถางนะคะ ให้มันเป็นต้นใหญ่ แม่ค้าก็ข้อมูลยังไม่แน่นนะคะอาศัยว่า ครูพักรักจำชอบทำก็ดูใน YouTube ดูจากที่เขาทำมานะคะ เนี่ยค่ะ ผักพวกนี้เราก็จะรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น อันนี้ก็ได้ประมาณสัก6 วันแล้วนะคะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเวลาที่แม่ค้าขายแม่ค้าก็คิดว่าจะลง เป็นเซตนะคะ4อย่างเซตหนึ่งนะคะแต่ราคาก็เดี๋ยว ขอแม่ค้าไปดูต้นทุนก่อนละกันเพราะว่าเม็ดมัน แต่ละอย่างนะคะราคาหลักพันขึ้น ซึ่งแม่ค้าก็ไม่ได้ซื้อมาทั้งกิโลนะคะแม่ค้าซื้อเทื่อละ ขีด 3 ขีดประมาณแต่ว่าก็คือก็เป็นหลักพันนะคะที่ซื้อมาเฉพาะเม็ดนะคะ เนี่ย นี่จ้า สวยๆเลย ส่องเช้าแล้วก็ส่องตอนเย็นจ้าดูกันให้ชัดๆสวยไหม สวยมากๆ ทำไปเรื่อยๆนะคะเผื่อว่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือตัดกินได้เดคอเรตจานนี่สวยมาก นะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจก็มาดูได้นะคะ มาดูที่โรงผักได้เลยบ้านติดถนน แต่ตอนนี้ยังลงผักไม่เยอะเพราะว่าลงผักเพิ่งเสร็จ ยังไม่ได้เคลียร์ของที่บ้านเลยค่ะบ้านก็จะดูรกรุงรังอีกนึง เนี่ยค่ะผักบุ้งลืมว่าเหลืออยู่2ถาด
สวย
เนี่ยค่ะโอเคแล้วก็อันนี้ทานตะวัน ไหนละ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อมานะคะ